สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันทาง Giffarine Channel กับรายการ The Hero ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ The Hero ของเราท่านบอกไว้ค่ะว่า การจะทำธุรกิจ Giffarine ให้ประสบผลสำเร็จได้นั้น ต้องใช้หัวใจถึง2ดวงเดินทางไปด้วยกันค่ะ และท่านยังพูดอยู่เสมอค่ะว่า การชนะใจคนทั้งโลกนั้น ยังมีความสุขไม่เท่ากับการเอาชนะใจคนรอบข้างค่ะ และตอนนี้นะคะดิฉันกำลังพูดถึงคุณสำรวย โอฬารพัฒนะชัย ผู้บริหารระดับ Paradise ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเธอจะนำประสบการณ์ในการทำงาน และการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งของเธอนั้น มาแบ่งปันและเล่าให้เราได้รับฟังกัน ตอนนี้นะคะ ท่านรออยู่แล้วไปรับชมพร้อมๆกันบนเวทีเลยค่ะ
พวกเราภูมิใจได้ช่วยคนไทยให้มีชีวิตที่ดีขึ้นมา
ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่มีวันที่จะเป็นของคุณได้ หากวันนี้คุณยังเป็นปลาที่ว่ายตามน้ำดิฉันเชื่อนะคะว่าทุกท่านในห้องนี้อยากจะสำเร็จในธุรกิจนี้ใช่ไหมคะ เยี่ยมมากเลยลูกคู่ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเป็นปลาที่ว่ายทวนน้ำกันดีกว่าไหม โอ้สุดยอดอีกแล้ว เรียนท่านผู้บริหารระดับสูงและท่านที่สนใจในธุรกิจทุกท่านดิฉันสำรวยโอฬารพัฒนะชัยผู้บริหารระดับพาราไดซ์ศูนย์ธุรกิจกิฟฟารีนโชคชัย4สวัสดีค่ะ ยาวไปหน่อย พี่เลยใจร้อนรีบตบใช่ไหม เดี๋ยวมีให้ตบอีกเยอะเพราะมันดึกกลัวหลับนะคะผู้เปิดโอกาสให้นะคะ upline แสนสวยค่ะคุณภัทราตอยยีบีค่ะวันนี้มาด้วยค่ะ ค่ะ อีกท่านหนึ่งไม่เอ่ยไม่ได้บุคคลท่านนี้ดิฉันให้ท่านเป็น ครูผู้สอนในเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะท่านเก่งมากสอนดิฉันในการทำงานภาคสนามในการเชิญคน recruit คนเข้ามาทำธุรกิจค่ะขอพลังเสียงปรบมือดังๆให้คุณสิรินันท์ฮาลูนค่ะ เห็นไหม downline upline สองความคิดหนึ่งความฝันของดิฉันคืออะไรนะคะส่งต่อค่ะดิฉันส่งต่อแนวคิดให้ downline เหมือนที่ดิฉันคิดวิธีการทำงานของดิฉันชัดเจนค่ะเป้าหมายและก็ความสำเร็จเช่นกันทุกคนทำอยู่แล้ว คำว่าสำเร็จของดิฉันเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่ง upline คุณพัทราพาดิฉันไปดู นั่งดูเนี่ย sales contest เนี่ยดิฉันบอกโอ้โห อย่าแค่เขาเรียกว่าอย่าได้คิด ชีวิตนี้เกิดมาไม่เคยถือเพลงก็ร้องไม่เป็น แล้วจะให้ขึ้นไปแบบนั้นเหรอไปนั่งตอบไปนั่งพูดไปยืนบนเวทีเหรอขอตายดีกว่า ดิฉันบอก upline อย่างนี้แต่พอดิฉันตัดสินใจที่จะทำ Giffarine เป็นธุรกิจ หัวใจและจิตวิญญาณของผู้นำมันเข้าสิงแปลกไหม ไม่แปลก ไม่แปลก ถ้าทำแล้วมีอย่างเดียวถ้าเราอยากจะมีรายได้6หลักหรือหลักแสนเราต้องชนะการแข่งขันชนะการแข่งขันแรกเลยค่ะอันนี้ภาพนี้เป็นของปักกิ่งและเราก็ได้ไปฮันนีมูนกันที่ปักกิ่งปรบมือให้หน่อย กลัวหลับ กลัวหลับกลัวหลับดึกแล้วทำอย่างไรล่ะ ดิฉันทำอย่างไรดิฉันบอกตัวเองแล้วมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าดิฉันทำอย่างไรถึงจะมีรายได้6หลัก ลงมือทำทันที ไม่จะยังกำลังเดี๋ยวที่คุณปู่ศูนย์บางพลีพูด ไม่มีคำว่าจะไม่มีคำว่ายังไม่มีคำว่าเดี๋ยวทำเดี๋ยวนี้ใช่ไหมคะทีมงาน <laughs> ลูกครูโชคชัยศรีรับดีมากนะคะดิฉันทำอย่างไรกำหนดเป้าหมายค่ะไม่ได้กำหนดแล้วก็วางไว้เฉยๆเป้าหมายของดิฉันชัดค่ะเช่นยกตัวอย่างญี่ปุ่น ปิดแล้วเรียบร้อยดิฉันและผู้สมัครร่วมไปฮันนีมูนปรบมืออีกครั้งค่ะ อิจฉาไหม ศึกษากฎกติกาการแข่งขัน เช่นยกตัวอย่างถ้าเกิดเราดิฉันให้ downline แข่งขัน Junior Mini Rally Reward เราต้องมียอดส่วนตัว downline ต้องมียอดส่วนตัว 3,000 PV อะไรอย่างเงี้ย เพราะมีหลายครั้งค่ะที่คนที่แข่งขัน Junior Mini Rally Reward แล้วไม่ได้ไปด้วยการศึกษากฎกติกาไม่ชัดเจนนะคะกำหนดความสำเร็จเป็นระยะระยะ ไม่ได้กำหนดเป้าหมายใหญ่ว่าจะไปญี่ปุ่น9เดือนเป้าเดียวค่ะไม่ใช่กำหนดเป้าใหญ่กำหนดเป้าเดือนกำหนดเป้าอาทิตย์และรายวัน และก็จะมีครึ่งวันอีกด้วยค่ะเพราะดิฉันเคยเป็นเซลล์มาก่อนและต้องทำ report ส่งดิฉันด้วยค่ะข้อที่3ดิฉันค้นหาวิธีการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จแน่นอนที่สุดในการทำธุรกิจเครือข่ายเราต้องมีรายชื่อผู้มุ่งหวังก็คือรายชื่อลูกค้านั่นเองจัดประชุมกลุ่มย่อยค่ะดิฉันจะให้ความสำคัญกับการจัดประชุมกลุ่มย่อยเพราะเนื้องานของดิฉันจะอยู่ที่ภาคสนามยอดธุรกิจเกิดจากงานภาคสนามคือการจัดประชุมกลุ่มย่อยติดตามยอดธุรกิจรายวันค่ะ หลายคนเมื่อก่อนไม่ต้องหลายคนหรอกเมื่อก่อนเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วเชื่อไหมดิฉันไม่กล้าเช็คยอดดิฉันบอกผู้จัดการศูนย์ยังไม่ต้องบอกนะยอดอะไว้บอกวันที่28กลัวตกใจเฮ้ย คิดผิดค่ะ ตอนนี้ทำมาเป็นเขาเรียกว่าตอนนี้ตัดสินใจทำเป็นธุรกิจจริงจังแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเช็คยอดทุกวันเพื่อให้ทันเหตุการณ์ว่าธุรกิจของเราไปถึงไหนแล้วดิฉันเช็คทุกวันเพราะเดี๋ยวนี้เขาสามารถเช็คยอดเองได้แล้วนะคะ นำพาทีมงานร่วมการแข่งขัน ดิฉันร่วมการแข่งขันทุกทริปเพราะฉะนั้นดิฉันจะเชิญชวนให้ downline หรือเครือข่ายร่วมการแข่งขันเพื่อที่จะเที่ยวกับดิฉันเสมอภาพนี้เป็นภาพที่การลงทำงานภาคสนามค่ะของแต่ละวันนะคะสาวคนนี้เป็นสาวออฟฟิศค่ะทำงานตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม เขาบอกว่าเขาอยากจะมีรายได้จากกิฟฟารีนเป็นอาชีพที่2หนูไม่มีเวลาหนูมีลูกเล็ก2 คนหนูจะต้องทำอย่างไรบ้างพี่รวย ไม่ยากเลย ไม่ยากเลยน้องกุ้งเพียงแต่น้องกุ้งหนึ่งจัดสรรเวลาปรับเปลี่ยนบุคลิกเรียนรู้ลงมือทำแค่นั้นเอง ตอนนี้กำลังจะขึ้น Gold Star แล้วค่ะสาวออฟฟิศ ส่วนภาพนี้ น้องใหม่มาแรงค่ะ เดือนเดียวขึ้น Gold Star ไม่แปลก คนใน Giffarine ทำ10 วันขึ้นโกเยอะแยะเลยแต่ไอ้ที่มันแปลกและแตกต่างแววตาเลือดนักสู้ ดิฉันเจอวันแรกดิฉันก็ตกใจเขามองหน้าดิฉันเหมือนจะกินตับ เขาบอกว่าอยากทำ Giffarine พี่รวยคน Giffarine ทำไมดูดี เขาอาชีพขายเสื้อผ้าตลาดนัดแต่เขาไปวางแผงแต่ตอนบ่าย 3มันร้อนเลยไม่เกรียมวันนี้น้องโบขึ้น Gold Star ด้วยยอด 45,000 30 คนค่ะโชว์ตัวด้วยค่ะ วันนี้หน้าตาแบบนี้อีก1 ปีผ่านไปมาดูกันใหม่นะคะหน้าตาแบบนี้นะคะ ภาพนี้ค่ะก็เป็นทีมงานของน้องโบทั้งหมดน้องโบบอกหนูไม่รู้จักคนอีกระดับหนึ่งนะพี่รวยหนูรู้จักแต่ระดับหนูบอกไม่เป็นไรถ้าอยากขึ้น Gold Star ไม่ไปหางานมาให้พี่แล้วเขาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ ไปแถวบ้านเขาพี่พรุ่งนี้พี่รวยเขาจะมาสปาหน้าให้ เขาพูดแค่เนี้ย แล้วดิฉันก็ไปดิฉันก็ตกใจว่าคนมาจากไหนเยอะแยะเลยโบไม่รู้หนูไม่รู้จะพูดอย่างไร แต่หนูรู้ว่าหนูอยากเป็น Gold Star มีรายได้สัก 5,000 หนูก็เลยไปบอกเขาว่าพี่รวยคนนี้นะจะมาสปาหน้าให้ฟรี โอ้โห
คุณผู้ชมคะการเป็นคนอ่อนหวานพูดจาไพเราะ ถือเป็นต้นทุนที่สำคัญค่ะ ในการเปิดใจผู้มุ่งหวัง ให้อยากรับฟังเรื่องราวดีๆในธุรกิจ Giffarine ค่ะ และนี่ถือเป็นเทคนิคสำคัญในการขยายงานจากคุณสำรวยค่ะ และช่วงนี้นะคะ เราจะพักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันต่อกับรายการ The Hero ค่ะ